ขอซื้อน้ำตาลยายหน่อย
ตาลปี๊บสี่สิบบาท
อ่าอ่าอ่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยายเข้าอย่างนี้นะน้ำมันไหล
ครับ
อืม
น้ำมันไหลยายเข้าช่องก่อน
ครับครับครับ
เก็บมาใหม่ๆมาเก็บน้ำตาลปี๊บมาเก็บมาขายน้ำตาลปี๊บสี่สิบบาท
จากเศษสิบบาทหนู เออ ยายเข้าช่องก่อนเอาน้ำตาลใช่ไหม
ครับ ใช่พริกใช่ไหมฮะ
พริกก็มี
อุ้ยแข็งแรงใช่ปะ
พริกก็มี
แข็งแรงจริงๆเลยยายนี่เนาะ
มันวิ่งแถวนั้นน่ะนะมันอยู่แถวนั้นนั่นนั่น
อืม
ยังนั่นน่ะ
น้ำตาล
เนี่ยขึ้นจะปล่อยมันนะแต่
เดี๋ยวยายไปจอด
หืมไม้พายรุ่นไหนครับเนี่ย ไม้พายตั้งแต่ยายเป็นสาวใช่ไหมครับเนี่ย ไม้พายตั้งแต่ยายเป็นสาวเลยใช่ไหมฮะ
ไม่ไม่สาวนะใช้ไม่ทนแล้วนะ
นั่นแหละ สองห่อ
ตาลดี
ครับแล้วก็พริกด้วย
พริก
ครับ โอ้ย เวียนหัว
เดี๋ยวจะไปนั่งจะไปนั่งฟังแล้วมันยายยายเคยแล้ว
ยายชินแล้วนะฮะ
ยายเคยแล้วเนี่ยเมี่ยงคำอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวยายให้ดูนี่เนี่ยเมี่ยงคำอย่างเงี้ย
อุ้ยกินไม่เป็น กินไม่เป็นกินเป็นแต่หมากยายกินหมากเป็นไหม
ยายกินหมาก
ฮะ
ยายกินหมาก
ห่อให้ด้วยคำหนึ่ง
นะ
ห่อให้หนูด้วยคำหนึ่ง
โอ้ย
ห่อหมาก
มีปูบ้างไหมรู้
มีไหมภู
ยายเก็บมาบ้างวันนี้
ห่อของยายให้อ่ะ
ไม่ว่ายายมีปูเก็บมาเพาะ พอกินมาบ้าง
พริกด้วยนะครับ พริกสด มีไหมเอ่ย
พริกสดก็สิบบาท
อืม
นี่ไงพริกสด
ครับ
เอาสดแล้วเอาเอา
เอาเอาสดครับ ครับ
สิบบาทเก้าสิบ
อืมแล้วก็ ห่อหมากให้คำหนึ่ง
ยายเก็บปูมากินกินได้ ยายไม่ได้เก็บปูมากินเลยนะเดี๋ยวเอาเอาไปตอนน้อยนะ
เอาคำน้อยๆพอครับ
เออเอาทำน้อยๆ นี่ไม่ใช่ปูนะ
อะอะไรนะครับ
ใบยา ลืมเก็บ
เขาไม่เรียกภูเหรอ
ไม่นี่ภูว่าตะกี้ที่ยายหยิบเอาอยากใบยา หลงหลงว่ามัน
ต้องหลงด้วยเหรอ
ไม่ว่ายายว่าลืม
อืออือ
ไม่หลง
ให้ใส่เยอะ
ตรงนี้นะพอ
มันจะกัดปาก
นี่พอนะ
ครับ
เอาตาน้อยยายลืมเก็บ
อืม
ไม่ได้ห่วงหรอก
จะกินหมากกับยายครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อ่า
มีดยายอยู่ไหน มีดยายอยู่ไหน
ไม่ทราบสิ ที่นี่วัดไร่ขิงครับ ที่นี่วัดไร่ขิง
ยาละกินเป็นนะ
กำลังจะกินหมากกับยายยายจะให้กินหมาก มันต้องเมาด้วยใช่ไหม
ไม่
ไม่เมาเหรอ
ถ้าไม่เคยกินอย่ากินยายามันเมา
เค
ยามันเมา
เคยกินอยู่
เคยกินไหมยา
เคยกินแต่จะใส่เยอะ
อ้าว อ้าวเคยเคยเคยก็เอา ถ้าไม่เคยก็อย่ากินเดี๋ยวเมา กลับบ้านไม่ถูก
<laughs>
นี่นี่นี่มาเลยมาเลยโอ้จะช่วย
อืม
เอาอยู่ไปเองหนูยายยายจับนกนะ
เอาเอาเอาถือไว้ก่อน
ยายจับนกนะ แหมดีเนื้อละคุณเลยนะที่รถหัวยายต้องไม่รู้กี่หนนะ
อืม
จะไม่กล้วยแบบแหมตาดำๆนะปุ๊บดิ
ต้องต้องใส่ต้องกินด้วยใช่ไหม นี่ใส่กันเลยใช่ไหม
แต่แต่ยายไม่ได้กินหรอก ยายใช้สีอ่ะ สี
อ๋อ
ถ้าจะกินก็นะแต่แต่มากกิน
เลย
พม่าเดี๋ยวให้กินเลย เอา นี่เนาะ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่ฮะ
ของหนู ของหนูก็เก้าสิบ
อืม
หนู ยายก็ช่วย
ไปกันน้องทอง นี่ครับ เดี๋ยวจะแถมอะไรให้ก็ได้อีกบาท
เอาอะไรอ่ะเอาพริกขี้หนูไหม
อาจจะย้ายอ่ะ
เอาพริกขี้หนูไหมหนู
ได้ครับ ที่ขี้หนูขี้แมวได้หมดแหละ
ขี้หนูขี้หนู อ้าว ขี้หนู
อืม
อ้าว อ่ะ ยายแถมไปตำน้ำพริก
เอาพ่อ
ไปตำน้ำพริก
ถือ อืม หันหน้ามาหน่อย
เอาหนู เอาถุงลูก
อืมจะจะเอาอะไรให้อีก
ไม่จะจะให้ถุงกับหนูมันขาด
หมด อ๋อ อืม
มันขาดมันมีมีลูก เออ เออ ขอบใจนะ
โอเคนะครับ
อ่ะประเดิมจ้า
สวัสดีครับยาย
จ้า